สบายดีมือนี้เนาะเขาจะมาแนะนําวิธีการใส้งานของสมาร์ทโฟนหัวเว่ยเนาะหรือว่าแนะนําแอปในการอัปโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเนาะของสมาร์ทโฟนหัวเว่ยของพวกเราเนาะว่าในการใช้งานจะมีอย่างแน่เนาะและแอปใดที่สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เนาะหลากหลายเนาะเขาก็จะมาเริ่มต้นการแนะนํากันเลยนีเนาะก็จะตัวนี้ก็จะเป็นการแนะนำเนาะก็คือจะเป็นแอปเนาะแอปพลิเคชันของพวกเราเนาะจะมีลักๆก็ะจะเป็นหัวเว่ยแอปแกรี่นั่นเองเนาะ เป็นแอสตแดงนี่เนาะอ h u a p g a l l e r y แล้วก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็น G Space นาะ G Space แล้วก็จะเป็น APKPure เนาะจะเป็น3แอปนี้เลยเนาะที่มาใช้ในการอัปโหลดของสมาร์ทโฟน Huawei ของเขาในปัจจุบันนี้เนาะเริ่มที่แอปแรกกันเลยเนาะแอปแรกของพวกเขาก็คือเป็นแอปของ Huawei เลยเนาะแอปของ Huawei ที่ว่าเพิ่นสร้างขึ้นมานะเป็น Huawei AppGallery เนาะแอปสีแดงนี่เนาะอ่าก็จะเป็นตัวนี้เลยเจ้า อ่าแต่นี้เขาจะมีเพิ่มตึ้งขึ้นมาเนะเพิ่นจะเพิ่มฟังก์ชันในการอัปโหลดขึ้นมาหลากหลายแล้วเนะเพิ่นเพิ่มแอปเข้ามาหลายแล้วเนาะว่าจะเป็นแอปธนาคารบอหรือว่าเป็นบีเซียวันจะซีโนเพิ่มขึ้นมาเนาะอ่าเป็นแอปธนาคารอย่างต่างๆเนาะเพียงแต่ทานเนเพียงแต่ทานเซิร์ชเข้าไปเนาะเขียนเข้าไปว่าอยากโหลดแอปอย่างเนาตต่างๆเดี๋ยวแอปธนาคารเอลดีบีบอบีซีวันนะอ่าหรือว่าเอ็มมันนี่อย่างต่างๆเนาะแน่ลาสกายอย่างต่างๆตัวนี้จะมีอยู่ไหนนี่เลยเนาะเป็น อ่าเป็นในหัวเวแอกลอรี่ของเราเนาะจะมีแอปต่างๆเนาะจะเป็นอ่าตัวนี้เลยเนาะเนี่ยสกายพาสต่างๆวีแชทบอไลฟ์บอจันซีเนาะมีอยู่ในนี้เลยเนาะบิ๊กไลฟ์เนาะหรือว่าแอปบิวตี้ต่างแอปทายรูปหรือว่าเกมต่างๆเนาะก็จะมีในนี้เนาะบอกว่าจะเป็นเกมคลิปไฟล์มือถ่ายอย่างต่างๆสามารถอัปโหลดในหัวเวแกลอรี่ตัวนี้ได้เลยเนาะตัวสีแดงๆไงเนาะถ้าว่าเซิร์ชค้นหาเนาะที่ว่าในหัวเวแกลอรี่จะบ่มีเนาะจะมีอีกแอปหนึ่งเนาะก็จะเป็นขึ้นมาก็จะเป็นแอป G-Space เนาะ G-Space จะช่วยในอย่างแน่เนาะ G-Space จะช่วยในเรื่องของการโหลดแอป Google เนาะแอป Google ที่ว่าบมีใน Huawei Gallery เนาะตัวนี้ก็ช่วยในเสริมในการอัปโหลดเนาะในการอัปโหลดแอปต่างๆเนาะว่าจะเป็น u t u b e เนาะ u t u b e ก็จะเป็น YouTube สีแดงเนาะจะโหลดผ่าน G-Space ตัวนี้เลยเนาะแล้วก็ทินี้เป็นพวก Facebook อย่างต่างๆเนาะแล้วก็จะเป็น Gmail เนาะที่ว่าใน Huawei Huawei Gallery จะบบได้นี้ให้มาจะเขาจะมาโหลดในนี้เนาะแต่ แอปจีสเปนเนี่กระโลดมาจากโฮเวียร์แคลรี่คือกันเนาะโหลดและการติดตั้งอยู่ในโฮเวียร์แคลรี่เนาะของเขาเลยเนาะก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็จะเป็น Google Map บรเจนซี่หรือว่า Google m มิสอ่า Google Zoom มอาจจงซี่เขาก็มีในนี่เลยเนาะอ่าเพียงแต่าทานเข้ามานี่แล้วก็เข้าไปแอปใดที่ว่าเนี่มัได้อัปโหลดมนันจะขึ้นยาคีดแดงๆนี่เนาะเป็นกาไฟที่ดแดงๆเนาะตัวนี้เลยเจ้าอ่าแล้วเขาก็เข้าไปแอปนั้นเลยเนาะ เราก็เข้าไปแอปนั้นเลยล้วกาศีเข้าไปแอปล้วกาศจะ็นจะมีให้ตั้ง gmail เนาะ gmail ค่ายคือกันกับ p พ Sto เนาะจะตั้ง gmail ได้เนาะตั้ง gmail ส่รัผ่ันอย่างต่างๆ่างซรื่อเนาะตั้ง gmail เข้าไปล้วกาจะมันจะเป็นหน้าตาคือ grab เพจโตเลยเนาะตัวนี้เนาะแต่บอลแนะนําให้กันในโหลดเกมเนาะแต่แอปนี้บอลแนะนําให้โหลดเกมเนาะให้โหลดแต่ว่าแอปที่จําเป็นเนาะคือจะเป็น g l e อ่า จะเป็นแอป Google จังซีต,งต่างๆเนาะ Google Map บอลเจังซีเนาะหรือว่า Google Drive เนาะ o g l e Chrome บอจังซีเนาะแล้วก็ g ู o กอร์การซื้อซื้อข้อมูลแห่งต่างๆเนาะก็สามารถอัปโหลดในแอป g Space นี่ได้เลยแล้วกับมาอีกจะเป็นแอปตัวนี้เลยจ้เาแอป a อพิเคียวเนาะ a อพพิเคนนี่จะเป็นแอปทีว่าเปิดกว้างเนาะให้ทานได้ใช้งานหลากหลายเนาะให้ทานได้โ,โหลดแอปพลิเคชันอย่างหลากหลายได้เลยเนาะแอปตัวนี้ก็ส่วนในเรื่องของ จะเป็นเรื่องการโหลดแอปทั่วไปเนาะที่ว่าบ่มีในบ่มีในเราวบริซี่ก็สามารถอัปโหลดได้เนาะตัวนี้นะบ่มีในระบบอย่างต่างๆเนาะตัวนี้มันจะเป็นแอปแบบเปิดกว้างเนาะพอยากโหลดเกมแบบเกมทางนอกเนาะเกมที่ว่าบางทีอพีสโต้โหลดบ่ได้หรือว่าโฮมวแคลอรี่โหลดบ่ได้อ่าตัวนี้สามารถอัปโหลดได้เนาะเพียงแต่ทานเซิร์ชเกมหรือว่าแอปพลิเคชันที่ทานต้องการเนาะตัวนี้เซิร์ชเข้าไปเนาะพิมพ์ซื้อเต็มๆเข้าไปแล้วก็กดเซิร์ชเข้าไปเนาะ เซฟเข้าไปมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เนาะเด้งขึ้นมาให้แล้วเขาก็สามารถอัปโหลดและติดตั้งโดยง่ายได้เลยเนาะแต่นี้บอต้องใส่เพศบอต้องใส่ gmail อย่างต่างๆเนาะในการอัปโหลดเนาะเพียงแต่เข้าไปโหลดแล้วก็ติดตั้งเนาะติดตั้งเถื่อนอ่ะมันจะมันจะอัปโหลดแล้วแล้วมันจะให้ติดตั้งอีกเทื่อนหนึ่งเนาะแล้วมันจะเด้งขึ้นมาทั้งหน้าเนาะถ้าว่าบอเข้าไปกดติดตั้งเนาะแต่นี้เนาะถ้าว่าบอเข้าไปกดติดตั้งอีกเทื่อนหนึ่งเนาะมันก็จะมันก็จะบาคขึ้นมาเนนาาะปปป็ออยงต Facebook วอตแอบหนึ่งต่างๆเนาะสามารถอัปโหลดในนี้ได้คือกันเนาะเฟซบุ๊กวอตแอบเมสเซนเจอร์โหลดในแอพเคพเพียวตัวนี้ได้สะดวกสบายเลยเนาะพี่แอนตาสา Internet, ันเสื้อมอเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลยอ่าแล้วก็จะมีแอปอีกหลากหลายเนาะแต่เน้นหนักเนาะเน้นหนักที่ว่าแอปเด็ที่ว่ามีใน, App นใหัวเวอร์เออร์รี่เนาะให้มันจะมีระบบความปลอดภัยสูงเนาะท่านใดที่ว่า โหลดแอปธานาคารจะซี่บอยอย่างแนะนําให้โหลดทางแอป,ปอื่นเนาะหรือว่าบอยอย่ากแนะนําให้ไปโหลดยูเอพเคหรือว่าจีสเป e เนาะแนะนําให้มาโหลดยูทนะีมาองบอยแอลกอรี่เนาะเพราะว่ามันจะมีมันจะมีแอปเพิ่มขึ้นมาหลายเนาะแอปธนาคารต่างๆสามารถโหลดในนี้ได้เลยเนะาะเพราะว่าเพิ่นได้ซื้อเข้ามาแล้วเป็นสติดแอปอย่างต่างเนาะอ่าเป็นแอปอย่างต่างๆะาปปางางจะมีอยู่ในนี้เลยเนาะนี้ในของบอยแอลกอริธเนาะเพียงแต่ทานเซิร์ชซื้อมันเข้าไปเนาะล้วก็ลเสิร์ชค้นหาแล้วก็เข้าไปติดตั้งได้เลยเนาะ เซ็นจังซีเนาะอ่ะาเหาจะโหลดวีซัเนาะโหลดวีซัทเขากลับยงง่ายๆเลยกับแตะติดตั้งตั้งเลยวีซัตัวนี้อ่าติดตั้งเขามันติดตั้งร้อยเปอร์เซ็นเนาะติดตั้งร้อยเปอร์เซ็นมันจะขึ้นมาอ่าอีกตัวนี้ให้อยากสรางในเรื่องนอึงเนาะจะเป็นตัวนี้เลยนี่วีซัเหา,าจะโหลดวีซัทจะซีมันมก็จขึ้นศูนย์อยู่ที่เนะาะโหลดอัปโหลดงา่ายๆถือที่ปตองใส่อ่า gmail อย่างต่างๆเนาะให้มันหนีงาน่ายเนาะอ่าแล้วก็ระบบขางประเทศไทยตัวนี้ก็สูงเนาะเพราะว่า โหลดในหัวเวเฟอร์ดีระบบควบคปลอดภัยจะสูงอยู่แล้วค่ายขึ้นกันกับไปแอปทั่วไปที่ว่าแอปที่มามานํำมือถือเนาะจะเป็นตัวนี้เลยหรือว่าระบบควปลอดภัยตัวนี้ทือว่าสุกพุ้มเลยหรือหรือว่าอยากเสิร์ชค้นหาแอปอื่นอีกก็จะมีเป็นพีโต้เสิร์ชตัวนี้พีโต้เสิร์ชตัวนี้เข้ามาช่วยในการเสิร์ชค้นหาข้อมูลต่างๆแอปที่ว่าทางอากโหลดกับตัวนี้ก็มีเส้นเดียวกันเนาะพีโต้เสิร์ชเนาะอ่า แล้วก็ทีมีเป็นพวกแอปธนาคารหนึ่งต่างๆาความอหลายเนาะแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานของ Huawei ของเฮาเมื่อขึ้นจะพัฒนาขึ้นมาหลายเนาะใช้งาน CPU อย่างต่างๆกับไวขึ้นแรงขึ้นกว่าเก่าของเนาะโดยที่ Huawei ทุกรุ่นเนาะและทีีหลากหลายรุ่น Google ว่าจะเป็น Huawei Nova y 5 0ราคาเริ่มต้นแมน2 9 0 0 0 0กว่าสักพันกีบเนาะหรือว่าจะเป็น Huawei เนาะ 5G แต่จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเรื่องนี้ก็จะเป็นราคาแมน3,900,000กว่าสักพนกีบเนาะและก็ที่นี้เป็น Huawei 8ไอแมน 4,900, อ่าเ้วก็จะเป็่นโนวาเก e เนาะตัวนี้เก e เก็จะเปนหาล้านแสนก็จะเข้าเป็นกีบเนาะมันจะเพิ่งขึ้นมาหลากหลายเนาะราคาเริ่มต้นจนทอดราคาสูงสุดเนาะเจ็ดอดเสาฝ่ายก็ลลานก็มีเส้นเดียวกันเนาะแต่ว่ามุมนี้เขาก็จะมาแนะนําเรื่องการอัปโหลดแอปพลิเคชันหอกห่วยเนาะตัวนี้เนาะอ่าทานใดที่ซื้อฝ่มันอบมันจได้เลยว่าทานไดซไ้ทุกแอปแน่นอนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันพัฒนาขึ้นมาหลายเนาะ หายหว่วงได้เลยว่าจะบมีเพสโตบอร์จซีเนาะหายหว่วงได้เลยตัดปัญหาตัวนั้นออกไปเลยเนาะเพราะว่าหองเฮา,า,าส่ได้ทุกแอบแล้วแต่นี้เพิ่อนกนําลังน้าเข้ามาหลากหลายรุ่นเนาะ,ะแต่ว่ามีขายปัจจุบันนี้ก็จะเป็นจากพวกนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นโนวาไวเกตซูนราคาเริ่มต้นของเฮาโน่สองล้านเก้าแสนก็สก๊อตกีบ ok ie, หรือว่าสามล้านพอทันหน <c oughs> ึ่งเนาะใครที่สนใจก็เำว่ารุ่น u t นของพวกเฮาไดโนะ่ซีสาขาพักสั้นเนาะอ่าลงมาจากคันใดเรือนอยู่สันใต้ดินเนาะก็จะเจอพวกเฮาได้เลยเนาะ UT สาขาพักสั้น MT2 สาขาสามเนาะยูนีเน,ะนนะาะเพราะว่าทางทาง MT2 ของเฮามีทางหกสาขาเนาะอ่ะาเขาก็จะมารีวิวอ่าสั้นๆแบบนี้เนาะรีวิวการใช้งานของ Huawei Battery และ Huawei อ่า Gspace บอดแอป Gspace แล้วก็แอป a p k p ีเตวนีนเนาะเพื่อจะตอบสนองให้คูกค่าที่ว่กากำลังลังเลในการตัดสินใจที่จะซื้อหัวเว่ยอยู่ว่าจะใส่ยากบอนซี่บัวใส่ย,ยากแน่นอนเนาะซื้อเลยท่านเนาะซื้อเลยเนาะมันอกมันใจได้เลยว่าเพื่อนๆใส่ดีกล้องแจง้งกล้องงามแบตเตอรี่ทนโหลดแอปง,ง่ายเนาะสะดวกสบายในการใส้งันแน่นอนเด้อดีไซน์ก็งามหรูราแบบนี้เลยเนาะ ตัวที่อ่าตัวที่อ็นจิจับหรือว่าขฟจับนี่เนาะก็จะเปเ็น Huawei Nova 9SE เนาะดีไซน์กันงามเนาะเงางามเนาะเป็นขอบบางเนาะลีดง,ง่ายแบบนี้เลยอ่าแต่ตอนนี้ก็จะมาส่งท้ๆแล้วเนาะก็ต้องขอบขอบใจเนะขอบขอบใจจ,จบไลฟ์กับจบคลิปกันเพียงเท่านี้นเานาะ